ครับหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนสเตอร์ไปนะครับ เราก็ได้ไปทำการทดลองกลับมาแล้ว ผลการทดลองในการขับขี่ในระยะทาง สิบ กิโลเมตรครับ ในความเร็ว ที่วิ่งในระยะทาง สิบ กิโลเมตรครับ ก็ของเดิมที่ใช้สเตอร์หน้า สิบสาม ฟัน โซ่เบอร์ ห้าสองศูนย์ แล้วก็สเตอร์หลัง สี่สิบสอง ที อ่า ก็ทำความเร็วได้สูงสุดขณะขับขี่นะครับ อันนั้นเนี่ยเราสามารถวิ่งได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่า รอบเครื่องเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แค่ หนึ่งร้อยกับเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เข็มมันจะขึ้นเข้าไปอยู่ในย่านเกแดงเลยประมาณ แปดพัน รอบถึง เก้าพัน รอบ อันนี้เป็นสเตอร์สเตอร์ชุดเดิมนะครับ ชุดโซ่สเตอร์เดิม ของใหม่ ที่เราทำการเปลี่ยนไปครับ หน้าหน้าแดช นะโซ่ชุดโซ่สเตอร์เบอร์ สี่สองแปด นะครับ ตามคลิปก่อนที่ผมได้ลงไป หน้า สิบสี่ ฟัน แล้วก็ด้านหลัง สามสิบแปด ฟันนะครับ ซึ่งเป็นของ เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ นะข้างหน้าแดชนะครับตามคลิปก่อน อันนี้ทำความเร็วได้สูงสุดเพิ่มอีกมาอีก เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็การขับขี่จะนุ่มนวล นะครับ การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลดีนะครับ แล้วก็ รอบเครื่องสูงสุดที่ใช้ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือ เจ็ดพัน รอบ นะครับ ไม่เข้าไปอยู่ในย่านเกแดง นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ ในการเปลี่ยนโซ่สเตอร์ชุดนี้ลงมานะครับ ทำให้การขับขี่ smooth แล้วก็ทำความเร็วได้เพิ่มขึ้น อัตราการกระตุกกระชากนี่จะไม่เท่านะครับ ไม่เท่าชุดโซ่สเตอร์ ห้าสองศูนย์ แต่อันนี้นี่จะออกแบบนุ่มๆ นุ่มนวลหน่อยนะครับ การเปลี่ยนเกียร์ นะแรงกระชากอะไรนี่จะ เบากว่า นะครับ แต่ถ้าเป็นชุดสเตอร์โซ่สเตอร์เดิมเนี่ยนะครับชุดไอ้รุ่น ห้าสองศูนย์ เนี่ยนะครับ อันนั้นแรงกระชากเยอะมากเลยนะครับ เวลาออกตัวนี่ปล่อยนี่ แรงกระชากเยอะ อันนี้นุ่มนวลครับ สรุปแล้วถ้า เพื่อนๆคนใดเนี่ยอยากจะเปลี่ยนโซ่สเตอร์ชุดนี้ก็ นะครับ ก็ เปลี่ยนได้นะครับสำหรับความคิดผมนะครับ ผมชอบ ชุดโซ่สเตอร์เบอร์นี้ครับ ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ